โห ทำเสียงดังขนาดเนี้ยไม่เกรงใจคนอื่นเขาบ้างเลยหรือไง
เดือดร้อนอะไรเหรอคะคุณ เดือดร้อนยังไงอ่ะ ฉันน่ะทำอยู่ในห้องฉันนะคะ ไม่ได้ไปทำข้างนอกสักหน่อย แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะ ฉันน่ะทำแป๊บเดียวเองไม่ได้ทำทั้งวัน ทนเอาหน่อยนะคะ นะ โอ้โห แดดประเทศไทยมันร้อน หน้าเราก็เลยมัน นี่ขนาดอาบน้ำแค่5 นาทีเองนะเนี่ย โอ้ย ร้อนจังเลย โอเคแล้วแหละ สวยมาก สวยที่สุด ว่าแต่วันนี้จะกินอะไรดีอะ คิดสิ ช่วยคิดหน่อยสิ อ๋อ นั่นไง น้ำพริกกะปิ ทำเลยไหม ไป คนอะไรคุยกับตัวเอง ไปซื้อของก่อน ร้อน ร้อนเกินข้างนอก โอ้ ของครบ ได้มาแล้วจ้า ของครบแล้ว เดี๋ยวเราจะตำเลย พริกกี่เม็ดดีล่ะ สัก3 เม็ดไหม กินคนเดียวนี่เนาะ
โอ๊ยห้องข้างเบาๆหน่อย คนเพิ่งออกกะมา ได้หลับยังไม่ถึงชั่วโมงเลยเนี่ย เบาๆหน่อย โอ๊ย ไม่ได้ละ
แกร็บมาแล้ว แป๊บนึงค่ะ แต่ไม่ได้สั่งนี่ ใครอะ หุย อะไรเนี่ย ทำอะไรเบาๆหน่อย เกรงใจห้องข้างๆบ้าง มันจะเบาได้ยังไง โห ถ้าเบาแล้วมันจะอร่อยได้ยังไงอะไม่ได้ไม่ได้ แบบเนี้ย โต้ตอบ โห มาว่าอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย sorry ค่ะ มันเบาไม่ได้จริงๆ
เฮ้ยใครมาเนี่ย เอ้า ก็ไม่เห็นมีใครเนี่ย เอ๊ะ sorry ค่ะ มันเบาไม่ได้จริงๆ โอ๊ยทำไมต้องมาเจอกับคนแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวไปบอกเจ้าของหอก็ได้วะ โอ๊ย วันหยุดก็ยังมาตรวจงานให้เขาอีก ตรวจไม่พอ ต้องแก้เองอีกด้วยจ้า เดี๋ยวโทรไปหา พี่เจี๊ยบดีกว่า ฮัลโหลค่ะพี่เจี๊ยบ พอดีว่า ลินน่ะสงสัยตรงที่แบบว่าจะให้แก้งานนะคะ อ๋อ มันตัวเลขไม่ตรงเหรอคะ อ๋อ หายไป 0.1 โอเคค่ะ เดี๋ยวลินจะรีบหาให้นะคะ เดี๋ยวถ้าหาเจอยังไงเดี๋ยวจะส่งข้อมูลไปทางไลน์อีกทีนึง อ๋อ โอเคค่ะ อ๋อ ได้ได้ได้ค่ะ ได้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  ภายในวันนี้ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ห้องข้างอ่ะเบาๆหน่อยสิ คนอื่นเขาคุยงานอยู่เนี่ย
ที่สุด
โห ก็ยังจะเสียงดังอยู่เนาะ
เอ๊ะ ใครมาแต่เช้าเลยเนี่ย อ้าว ก็นึกว่าใคร คุณข้างห้องนี่เอง มีอะไรหรือเปล่าคะ
ยังจะมีหน้ามาถามอีกว่ามีอะไร โห ทำเสียงดังขนาดเนี้ย ไม่เกรงใจคนอื่นเขาบ้างเลยหรือไง
เดือดร้อนอะไรเหรอคะคุณ เดือดร้อนยังไงอ่ะ ฉันน่ะทำอยู่ในห้องฉันนะคะ ไม่ได้ไปทำข้างนอกสักหน่อย แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะ ฉันน่ะทำแป๊บเดียวเอง ไม่ได้ทำทั้งวัน ทนเอาหน่อยนะคะ
โอ้โห จะให้คนอื่นเขาทนอะไรล่ะคุณ มันเสียงดังขนาดนี้เนี่ย ย้ำหลายรอบแล้วว่าอย่ามาเสียงดัง นี่มันหอนะมันไม่ใช่บ้าน ถ้าคุณอยากเสียงดังอ่ะ ก็ไปเช่าบ้านไปอยู่ข้างนอกสิมาอยู่ทำไมในหออ่ะ
ใจเย็นๆคุณ หิวข้าวหรือเปล่าเนี่ย โมโหหิวหรือเปล่า เนี่ย ฉันตำส้มตำไปกินด้วยกันไหม
ไม่กิน ดิฉันจะไปแจ้งเจ้าของหอ
เอา โอ้ อะไรของเขาเนี่ย อุตส่าห์ชวนกินส้มตำดีๆ มาพูดแบบนี้ได้ยังไง เฮ้ยคนเราเดี๋ยวนี้ชอบทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่จริงๆ ไม่สนใจหรอก กินส้มตำของเราให้อร่อยดีกว่า โอ้ ยั่วน้ำลายมาก โรยกุ้งแห้งไปหน่อย ถั่วนิดหน่อย เรียบร้อย สวยงามมาก น่ากินที่สุด อย่างเงี้ยมันต้องโพสต์ลงโซเชียล เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอเค แสงสวยมาก โพสต์เลยจ้า เอ๊ะ เจ้าของหอโทรมาทำไมเนี่ย นี่มันกลางเดือนอยู่เลยยังไม่สิ้นเดือนเลยนะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับคุณน้ำ
ค่ะว่ายังไงคะ
พอดีว่าทางเราได้รับแจ้งมาว่าคุณได้ทำผิดกฎทางหอพักอะครับ
ผิดกฎยังไงอะคะ
ก็คือคุณได้ทำอาหารกินแล้วส่งเสียงรบกวนคนอื่นเขา
เอาแต่ฉันก็ไม่ได้ทำหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งนะคะคุณ
ก็นั่นแหละครับ ก็ทางหอเรามีกฎว่าห้ามทำอาหารกินในหอพัก ฉะนั้นทางหอพักเราจึงให้คุณออกภายในสิ้นเดือนนี้นะครับ ขอบคุณครับ
อ้าว เจ้าของหอก็เป็นไปกับเขาเหรอเนี่ย เฮ้ย ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเราไปหาบ้านเช่าก็ได้
3 2 1
ยังจะมีหน้ามาถามอยู่ว่ามีอะไร รู้ไหมทำคนอื่นเขาเดือดร้อนเนี่ยไม่ใช่
เดือดร้อน
เดือดร้อนเดือด
เดือดร้อนอะไรเหรอคะคุณ เดือดร้อนยังไงอะคะ ก็ฉันน่ะทำแป๊บเดียวเองค่ะ ทำอยู่ในห้องเอ้ยโอ้พูดผิด
อ๋อ
โห อะไรเนี่ย เขาอุตส่าห์ชวนกินดีๆ เฮ้ยคนเราเดี๋ยวนี้ชอบทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่จริงๆเลย